ข้าแต่พระบิดาที่ลูกเชื่อและไว้วางใจ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตและนำชีวิตของลูก ขอบคุณแผนงานที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพที่ทรงมอบให้แก่ชีวิตของลูก ลูกขอมอบความปรารถนา ความฝัน เป้าหมายสำหรับชีวิต ครอบครัว การงานการเงิน และการรับใช้ของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ สุภาษิต สิบหก ข้อ สาม กล่าวว่า จงมอบแผนงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า แล้วแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนา ลูกเชื่อว่า เมื่อลูกมอบแผนงานทั้งหมดที่มีไว้กับพระองค์แล้ว พระองค์จะเป็นผู้กระทำให้สำเร็จเกินกว่าที่ลูกจะคาดคิดได้ เพราะฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าสามารถกระทำได้ทุกสิ่ง ลูกจึงอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน